เติมน้ำมันได้น้ำก๊อกสาวเครียดหนักรถพังค่าซ่อม หนึ่งจุดสอง แสนเจ้าของปั๊มไม่รับผิดชอบบอกมีให้แค่ สามหมื่น ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งโพสต์ร้องเรียนหลังไปเติมน้ำมันที่ปั๊มแห่งหนึ่งแต่กลับพบว่าน้ำมันที่เติมไม่เหมือนเป็นน้ำมันลักษณะเหมือนน้ำขุ่นๆมากกว่าโดยระบุข้อความว่าขอพลังเพื่อนๆช่วยแชร์ด้วยค่ะทางปั๊มไม่ยอมรับผิดชอบไม่ยอมมาเจรจาอะไรทั้งนั้นค่ะทางตำรวจโทรไปก็บ่ายเบี่ยงที่จะคุยเพราะเขาแจ้งว่าคดีแพ่งไม่ใช่อาญาเราแจ้งกรมพลังงานไปแล้วแต่ทางปั๊มได้มีการเปลี่ยนถ่ายล้างถังน้ำมันในคืนนอนที่เกิดเหตุไปแล้วค่ะฝากเพื่อนๆช่วยเราเป็นกระบอกเสียงที่ตอนนี้เราต้องมาจ่ายค่าซ่อมรถแสนกว่าบาทค่าเช่ารถอีกทั้งที่ เราไม่ได้ผิดอะไรเลยผู้เสียหายยังมีคลิปวิดีโอตอนตรวจสอบด้วยการกดหัวจ่ายของปั๊มน้ำมันกดใส่แกลลอนดูพบว่าไหลแรงมากแต่ที่ไหลออกมาลักษณะไม่เหมือนน้ำมันเหมือนน้ำก๊อกขุ่นๆและที่หน้าปัดรถยนต์ขึ้นไฟแจ้งเตือนเลยว่ามีน้ำอยู่ในถังน้ำมันและระบบตัวกรองผลการตรวจเช็คสภาพรถจากทางศูนย์รถยนต์และใบเสนอราคาที่ต้องซ่อม หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าบาทเนื่องจากน้ำเข้าระบบน้ำมันเชื้อเพลิงทางศูนย์ประเมินราคาตามความเสียหายอาจเกิดขึ้นจากน้ำที่เข้าไปผสมในระบบน้ำมันเชื้อเพลิงทำให้อุปกรณ์ภายในปั๊มแรงดันท่อรางหัวฉีดและหัวฉีดในถังเสียหายได้ ดังนั้นการประเมินที่แจ้งไปจึงเป็นรายการที่จำเป็นต้องเปลี่ยนเจ้าของรถเล่าให้ฟังทั้งน้ำตาว่าเรื่องราวที่ตนเองต้องประสบพบเจอทำให้รู้สึกเครียดมากจนคิดอยากฆ่าตัวตายเพราะผ่านมาหนึ่งอาทิตย์ทางเจ้าของปั๊มขาดการติดต่อไปเลยและยังไม่แสดงความรับผิดชอบโดยเหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมาตนเองและสามีเดินทางไปอำเภอหนองปรือจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อไปดูสถานที่สำหรับการทำกิจกรรมอาสาเอาของไปบริจาคให้กับโรงเรียนในชนบทซึ่งขากลับรถกระบะฟอร์ดสี่ประตูของตนเองน้ำมันใกล้หมดสามารถวิ่งได้อีกหกกิโลเมตรตนจึงหาปั๊มน้ำมันที่อยู่ใกล้ที่สุดซึ่งก็มีแค่ปั๊มนี้ปั๊มเดียวพอเลี้ยวรถเข้าไปก็สั่งพนักงานเติมน้ำมันดีเซล บี เจ็ด จำนวน หนึ่งพัน บาทขณะเติมยอมรับว่าสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้อยู่เติมได้ประมาณไม่ถึงสิบนาทีเครื่องมีอาการสั่นและกระตุกแล้วก็ดับจากนั้นมีสัญญาณเตือนขึ้นโชว์ที่หน้าปัดรถ Water Infiltrate Filter มีน้ำในถังน้ำมันและท่อกรองตนและสามีก็ลงไปสอบถามกับพนักงานระหว่างที่พนักงานตรวจสอบปรากฏว่ามีชาวบ้านคนอื่นๆเดินทางมาโวยที่ปั๊มเหมือนกันว่ารถตัวเองก็เสียหลังจากเติมน้ำมันที่ปั๊มนี้ได้ไม่นานนมีรถอีแตนรถมอเตอร์ไซค์และรถยนต์ของชาวบ้านรวมประมาณสามคันตนจึงบอกพนักงานว่าอาจจะเกิดจากน้ำเข้าไปปนกับน้ำมันจึงให้ทดสอบด้วยการกดหัวจ่ายใส่ถังน้ำปรากฏว่าไหลแรงมากเหมือนน้ำก๊อกแต่ที่ไหลออกมาดูเหมือนไม่มีน้ำมันเจือปนอยู่เลยดูจากภาพนิ่งจะเห็นว่าจะมีคราบน้ำมันลอยตัวอยู่เหนือผิวน้ำเล็กน้อยพนักงานปั๊มเห็นแบบนั้นก็ตกใจรีบโทรศัพท์ตามเจ้าของปั๊มพอเจ้าของปั๊มมาถึงก็ยอมรับว่ามีน้ำเข้าไปปนในถังน้ำมันจริงแต่ยังไม่ทราบสาเหตุว่าเข้าไปบนได้อย่างไรซึ่งบอกกับผู้เสียหายว่ายินดีรับผิดชอบค่าซ่อมค่าเสียหายทั้งหมดทางเจ้าของรถฟอร์ดก็ตามประกันและเรียกรถยกมาค่ารถยก เจ็ดพัน กว่าบาททางเจ้าของปั๊มบอกว่าแพงเดี๋ยวเอารถยกแถวนี้ราคา สี่ต่อ ห้าพัน บาทหลังจากยกรถกลับมาเข้าศูนย์เพื่อเช็คราคาค่าซ่อมแซมอยู่ที่ หนึ่งแสน สองหมื่น กว่าบาทเจ้าของปั๊มขอต่อราคาและบอกให้ไปหาซ่อมอู่ถูกๆซึ่งตนเองและสามีก็ไปตระเวนหาอู่ซ่อมรถแต่ไม่มีอู่ไหนที่รับทำเพราะระบบของรถต้องเข้าศูนย์เฉพาะทางถึงมีอู่ที่รับทำถ้าเปลี่ยนยนต์อะไหล่แท้ราคาก็ไม่ต่างกันมากนักเจ้าของปั๊มบอกด้วยว่ามีให้แค่ สามหมื่น บาทราคาที่เสนอมาแพงเกินไปรถชาวบ้านอีกสามคันซ่อมยังไม่แพงเท่านี้ตนและสามีรู้สึกหมดหนทางมืดแปดด้านจึงโพสต์ลงโซเชียลขอให้มีคนมาช่วยเหลือตอนนี้ลำบากมากเพราะเป็นรถคันแรกและรถคันเดียวของครอบครัวทุกวันนี้ต้องเช่ารถรายวันวันละพันกว่าบาทส่วนรถฟอร์ดที่พังยังจอดอยู่ที่ศูนย์ยังไม่ได้ซ่อมเพราะยังไม่มีใครรับผิดชอบค่าใช้จ่าย หนึ่งแสนสองหมื่น บาทตนรู้สึกเครียดจนอยากคิดสั้นจึงอยากวอนขอให้เจ้าของปั๊มช่วยเห็นใจรับผิดชอบค่าเสียหายที่เกิดขึ้น